ถ่ายแล้วเหรอ รายงานข่าวด่วนขณะนี้มีการพบการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นในประเทศไทย จึงมีคำสั่งให้คลินิกความงามปิดต่ออีกหนึ่งเดือน
อีกหนึ่งเดือน
เพื่อเป็นการลดการระบาดของเชื้อไวรัส ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพ และเว้นระยะห่างทางสังคม สวัสดีครับ
โอ้ยคลินิกปิดอีกแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยหน้าฉันก็เริ่มบานกรามก็เริ่มมา เหนียงก็เริ่มมา โอ้ยเริ่มกลับมาเป็นร่างเดิมแล้วเนี่ย โอ้ยเครียดจังเลย เมื่อไหร่คลินิกจะเปิดเนี่ย
สวัสดีจ้า ไม่ต้องกลัวจ้า กังวลกับปัญหาบนใบหน้าในช่วงกักตัวเหรอจ้าพี่จ๋า เดี๋ยวโมนาช่วยคุณเองจ้า กังวลความกระชับและใบหน้าไม่เข้ารูปในช่วงกักตัวกันอยู่หรือเปล่าจ๊ะ วันนี้โมนามีหกท่าโยคะกระชับใบหน้าให้พี่ๆทำในช่วงกักตัว ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยจ้า
Let's go.
ท่าที่หนึ่ง ท่าดูดน้ำ โดยท่านี้จะช่วยกระชับช่วงแก้ม ทำเหมือนเวลาที่เราดูดน้ำแรงๆแล้วปล่อย เป็นเวลา สามสิบ วินาทีท่าที่สอง ท่าอมน้ำ เป็นท่าที่ทำเหมือนเวลาเราอมน้ำไว้ในปาก โดยให้แก้มทั้งสองข้างนั้นตึงที่สุด เป็นเวลา สามสิบ วินาทีท่าที่สาม โดยท่านี้จะทำปากเป็นรูปตัวโอแล้วมองบนให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ เป็นเวลา สามสิบ วินาที ท่าที่สี่ ท่าแลบลิ้น โดยท่านี้จะต้องแลบลิ้นออกมาให้ได้มากที่สุดไปพร้อมกับยกคิ้วให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้เป็นเวลา สามสิบ วินาที ท่าที่ห้า ท่ากัดฟันเงยหน้า โดยท่านี้จะต้องกัดฟันไว้แล้วเงยหน้าขึ้น ยิ้มและหุบยิ้มสลับกันเป็นเวลา สามสิบ วินาที ท่าที่หก ท่าตะลึง โดยท่านี้จะต้องเบิกตาให้โตที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยช่วงคิ้วจะต้องยกสูงไปพร้อมกันด้วย เป็นเวลา สามสิบ วินาที
เป็นไงบ้างจ๊ะพี่จ๋ากับ หก ท่าโยคะกระชับใบหน้าในช่วงกักตัว ไว้คลินิกเปิดแล้วเรามาเจอกันนะคะ อี พี ต่อไปโมนามีเคล็ดลับความสวยอะไรมาให้ติดตามสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า